พาราณสี หรือที่รู้จักกันในชื่อเบนาเรส หรือกาซี เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของศาสนาฮินดู ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาประเทศอินเดีย เมืองเนี้ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี และมีความเชื่อว่าพระศิวะเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้ขึ้นด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้พาราณสีโดดเด่นและน่าจดจำไปทั่วโลก คือความเชื่ออันลึกซึ้งว่า การตายที่พาราณสีคือการปลดปล่อยวิญญาณจากวัฏฏะสงสาร ในศาสนาฮินดู การเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏเป็นสิ่งที่วิญญาณทุกดวงต้องเผชิญซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตราบใดที่ยังมีกรรมผูกพันอยู่ เป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจากวัฏจักรนี้ เรียกว่าโมกษะ เชื่อกันว่าถ้าผู้ใดสิ้นชีวิตในเมืองพาราณสี โดยเฉพาะหากได้รับการเผาศพ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่มานิคานิกาคาด หรือหาริชันดาคาด วิญญาณของเขาจะได้รับโมกษะทันที โดยไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เนื่องจากความเชื่อนี้จึงมีผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะสุดท้ายจากทั่วอินเดีย เดินทางมาสู่พาราณสีเพื่อรอความตาย โดยมีสถานที่พักพิงพิเศษ เรียกว่ามุกติภาวัน หรือบ้านแห่งการปลดปล่อย ในมุกติภาวัน ผู้มารอวาระสุดท้ายจะได้รับการดูแลแบบเรียบง่าย ไม่หรูหรา ไม่เยียวยาเพื่อยื้อชีวิต เพราะเป้าหมายไม่ใช่การมีชีวิตต่อไป แต่คือการจากไปอย่างสงบในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อไปสู่การหลุดพ้น กฎของบ้านนี้คือ หากภายใน สิบห้า วัน ผู้เข้าพักไม่เสียชีวิต ต้องย้ายออกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่น พิธีจำการเผาศพริมแม่น้ำคงคาที่พาราณสีเป็นภาพที่สะเทือนใจและศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมกัน ศพจะถูกวางบนไม้ฟืน แล้วจุดไฟโดยญาติใกล้ชิด ผู้ชายมักจะโกนศีรษะสวมเสื้อขาวแสดงความไว้ทุกข์ ขี้เถ้าของศพจะถูกโปรยลงแม่น้ำคงคา ซึ่งเชื่อว่าชำระล้างบาปทั้งหมด แม้พาราณสีจะถูกมองว่าเป็นเมืองแห่งความตาย แต่มันกลับเต็มไปด้วยชีวิต พระที่เดินสวดมนต์ริมแม่น้ำ นักบวชที่ประกอบพิธีกรรมบนท่าเรือ ชาวบ้านที่อาบน้ำตอนเช้าท่ามกลางแสงอาทิตย์ และนักเดินทางที่มาเสาะหาความหมายของชีวิต ที่นี่ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นประตูบานหนึ่งสู่สิ่งที่ศาสนาฮินดูเรียกว่าการหลุดพ้น หากคุณไปเยือนพาราณสี คุณจะรู้สึกได้ถึงความเงียบสงบผสมกับความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยพลังบางอย่างในอากาศ ที่ทำให้คุณตั้งคำถามกับความหมายของชีวิตและความตายได้อย่างลึกซึ้งกว่าที่เคย